วันนี้นะคะเพื่อนๆ เคียจะมารีวิวสตอกับแกงไตปลาแห้งของฝากจากน้องสาวมาจากทุ่งสงค่ะ ส่งมาเมื่อวานนี้ วันนี้ถึงแล้วนะคะ ส่งมาโดยการขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ เขาแพ็คมาอย่างดี ส่งด่วนค่ะ นี่นะคะมาถึงแล้ว เดี๋ยวเคียจะแกะให้ชมค่ะ มีแกงไตปลาแห้งกับไอสตอ อยากกินมาก เดี๋ยวต้องหุงข้าวร้อนๆ แล้วก็คลุกข้าวกับแกงไตปลาแห้ง
ด้วยกัน แล้วเมื่อก่อนเขาจะเข้าบ้านเนี่ย
คลุกข้าวกับแกงไตปลาแห้งแล้วก็เอาสตอแก้ม
แบบดูแลดูแลตอนที่เขามี
นี่ค่ะ มาแกะเลย โอ้โห สตอเม็ดใหญ่มาก ดูเร็วสตอเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่แล้วก็ถี่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะโอ้โหกี่ฝักเนี่ย เห็นน้องสาวบอกว่า500ไม่รู้กี่ฝัก สตอช่วงนี้แพงอยู่เลย ไม่กี่ฝักเอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ฝักค่ะเพื่อนๆ ประมาณ15 ฝัก แล้วก็อันนี้เป็นไตปลาแห้ง เดี๋ยวเคียจะแกะให้ดู อันนี้เป็นแกงไตปลาแห้งค่ะเพื่อนๆ นี่ ประมาณครึ่งกิโล เดี๋ยวก็จะกินเลย เดี๋ยวหุงข้าวก่อน หุงข้าวร้อนๆ แต่ต้องเป็นข้าวแข็งนะ ถ้ากินกับข้าวห่อมันจะไม่เข้ากัน ดูสิคะ15 ฝักค่ะ สตอ500ของฝากจากน้องสาวค่ะ จากทุ่งสง